สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับผม Football Life ครับ ทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลครับ มาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ยังไงเบ้าหน้าแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ ทั้งสองช่องทางนะครับ ทั้งทางเพจ Facebook แห่งนี้แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ เจอกันได้ แทบจะทุกวันนั่นแหละนะครับ มีคลิปแสดงทัศนะแบบบ้านๆนะครับ คลิปพากย์เสียงหลักๆก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ โปรแกรมทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆก็รอตามวาระโอกาสนะครับ อ่ะวันนี้มาคุยกันเบาๆไปแบบเร็วๆ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปงานศพของน้านะครับ ซึ่งวันนี้เป็นคืนนี้เป็นคืนที่สองแล้วก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพด้วยญาติๆนะครับ ก็ขออนุญาตไปแบบเร็วๆสั้นๆ อาจจะไม่ได้ทักทายใครทางเพจนะครับ ไปพูดถึงฟุตบอลโลกโอ้โห <coughs> ที่ผมทำหน้าแบบนี้ไม่ใช่ผมเป็นอะไรนะ <laughs> ในครัวกำลังผัดกะเพราโอ้โห อ่ะไม่เป็นไรฝืนๆไปนะหิวหิวไหมหิวไหม อาร์เจนตินากับโครเอเชียครับ มาทวนโปรแกรมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โปรแกรมถ่ายทอดสดแล้วก็ช่องทางการถ่ายทอดสดใครที่รออยู่ก็นี่เลยนะครับ ตามเลยนะครับ รอบรองชนะเลิศคู่แรกอาร์เจนตินากับโครเอเชียนะครับ เล่นคืนพรุ่งนี้นะครับ คืน สิบสาม เข้าเช้า สิบสี่ ตีสองนะครับถ่ายทอดสดทาง True for You แล้วก็ True Sport สอง ส่วนคู่สองเป็นฝรั่งเศสกับโมร็อกโกครับ เล่นคืน สิบห้า เข้าเช้า เล่นคืน สิบสี่ เข้าเช้า สิบห้า <coughs> ตีสองเหมือนกันนะครับ แต่ทอดสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็ช่อง True Sport สอง ติด เออเออติดตามได้ <laughs> ติดตามได้ทั้งสองช่องทางทั้งสองคู่นะครับ แต่วันนี้ก็จะมาพูดเบาๆนะครับ เรื่องของอาร์เจนตินากับโครเอเชียก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรใหม่นะ เป็นความรู้สึกแล้วก็มาพูดเน้นย้ำกับ เพื่อนๆแฟนลูกหนังเท่านั้นเองนะครับ ว่าคู่แรกโครเอเชีย ที่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครั้งนี้นะครับ ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มก็มีเสมอ แต่ถ้ารวมเอาเฉพาะใน เก้าสิบ นาทีเนี่ยโครเอเชียเสมอไปแล้ว สี่ นัด สี่ นัดก็คือรอบแบ่งกลุ่ม สอง นัดครับ เสมอโมร็อกโก ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็เสมอเบลเยียม ศูนย์ศูนย์ เห็นไหมครับ ศูนย์ศูนย์ ทั้งสองนัดเลย แล้วก็ชนะ เอ่อ <coughs> ขอไปชนะแคนาดาหรือยังไงเนี่ย หนึ่งศูนย์ หรือ สองศูนย์ ไม่เข้าใจนะครับ พี่วัชระสวัสดีครับ แล้วพอมารอบน็อกเอาท์นะครับ โครแอตก็ เสมอกับ เสมอกับญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งหนึ่ง ใน เก้าสิบ นาที แล้วก็ยื้อต่อเวลาพิเศษไปชนะจุดโทษ แล้วก็นัดล่าสุดเสมอกับบราซิล ไม่ใช่สิ เออ ถูกแล้ว <laughs> เสมอกับบราซิล ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ใน เก้าสิบ นาทีนะ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ไปยิงกันช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ แล้วก็ชนะจุดโทษบราซิลมา ส่วนอาร์เจนตินา นะครับ มีแพ้นัดแรกนัดเดียว ก็คือแพ้ซาอุที่เหลือก็ชนะรวดมานะครับ เรียกว่าชนะใน เก้าสิบ นาที นี่คือข้อแตกต่างนะ นี่คือข้อแตกต่าง อาร์เจน แพ้นัดแรกนัดเดียว คืออาร์เจนเนี่ยไม่มียืดเยื้อครับ ไม่เคยได้ต่อเวลาใดๆทั้งสิ้นเลย รอบ สิบหก ทีมก็ชนะ เอ้ย โทษที พูดผิด เอ่อ รอบ แบ่งกลุ่มนะครับแพ้ซาอุมา สองหนึ่ง ที่เหลือก็ชนะสองนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเข้ารอบมาเป็นที่หนึ่งแล้วก็ มารอบสิบหกทีมนะครับเอาชนะออสเตรเลียมาแบบฉิวเฉียดส่วนในรอบแปดทีมนะครับชนะเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์มาในช่วงดวลจุดโทษ ก็เสมอในเวลาเก้าสิบนาทีเนี่ย สองสอง นะครับต่อเวลาพิเศษก็ยังยิงเพิ่มไม่ได้ก็ไปซัดจุดโทษกันแต่สังเกตเห็นว่านะครับ อาร์เจน มีช่วงที่ผลงานดีคือในเกมอะ <coughs> นะครับในเกมการแข่งขันเนี่ยอาร์เจนจะมีช่วงที่ผลงานดีและ มีช่วงที่ผลงานตก นะครับผมว่านั่นนี้จวด <laughs> นะครับมีช่วงผลงานดีและมีช่วงผลงานตกนั่นหมายความว่า แฟนอาร์เจนตินาแฟนฟ้าขาวนะผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆแฟนลูกหนังท่านใดแอบปันใจเชียร์ลีโอเนลเมสซี่หรืออาร์เจนตินาบ้างแต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นสาวกของอาร์เจนแต่ว่าพูดในฐานะคนกลางนะครับเพราะว่าทีมเชียร์ผมตกรอบไปหมดแล้ว ผมมองว่าอาร์เจนตินาเหนือกว่าแน่นอนแล้วก็เป็นเต็งสองรองจากฝรั่งเศสแต่ครับอย่างที่ผมบอกคืออาร์เจนตินาในในช่วงเกมการแข่งขันเนี่ยเอาเก้าสิบนาทีก่อนอาร์เจนตินาจะมีช่วงที่ดีและมีช่วงที่แกว่ง เรียกว่าขึ้นนำก่อน ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะนำก่อนทุกนัด อาร์เจนตินานำก่อนทุกนัดครับ วันที่แพ้ซาอุก็นำก่อน เห็นไหมแต่โดนแซงอีกสองนัดต่อมานำก่อนแล้วนำจนจบก็ชนะ สองนัดรอบแบ่งกลุ่มเข้ารอบมาเป็นที่หนึ่ง หกแต้ม นัดรอบสิบหกทีมชนะออสเตรเลียก็นำก่อน สองศูนย์ ช่วงท้ายมีแกว่งโดนออสเตรเลียตีไข่แตกมานะครับเจอกับฮอลแลนด์หนักกว่าเดิมคือนำก่อน สองศูนย์ เหมือนกันแต่โดนฮอลแลนด์ตีเสมอแล้วก็ต้องเสียเวลาไปไปลุ้นกันแทบตายนะครับเพราะฉะนั้นเกมคืนนี้ผมมองว่าอาร์เจนตินา มีโอกาสที่จะ ขึ้นนำก่อนเหมือนเดิม มีนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นนำก่อนเหมือนเดิมแต่จะปิดจ็อบได้หรือเปล่าถ้ายังแกว่งเหมือนห้านัดที่ผ่านมานะครับเอาเป็นว่าถ้ายังแกว่งเหมือนห้านัดที่ผ่านมาผมว่าอาจจะ เสร็จโครเอเชียในฐานะที่โครแอตเนี่ยเป็นทีมที่รู้วิธีกลับ เจอทีมระดับบราซิลยิงนำในช่วง ต่อเวลาพิเศษ โครเอเชียยังกลับมาได้คิดดูแล้วกันอ่าโครแอตยังกลับมาได้ขนาดเจอเจอบราซิลยิงนำในช่วงทดในช่วงต่อเวลาพิเศษเหลือเวลาจะหมดอยู่แล้วนะครับยังสามารถกลับมาได้แล้วช่วงยิงจุดโทษก็ยังคมเหมือนเดิมนะครับคมเหมือนวันที่เจอกับญี่ปุ่นเพราะนั้นอาร์เจนตินาถ้าจะปิดต้องปิดโครเอเชียให้ได้ในเก้าสิบนาทีหรือในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีถ้าไปถึงดวลจุดโทษ แม้ว่าอาร์เจนจะชนะจุดโทษฮอลแลนด์มาแต่ผมบอกเลยเจอโครแอตไม่ง่าย นะครับเจอโครแอตไม่ง่ายคู่นี้ผมมองว่า เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมให้แค่ หกสิบ สี่สิบ นะครับไม่เยอะไม่เยอะผมให้ หกสิบ สี่สิบ คือให้อาร์เจนตินาชนะ หกสิบ ให้โครแอตมีโอกาสชนะ สี่สิบ นี่ในมุมมองของผม นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้รอลุ้นกัน นะรอลุ้นกันส่วนคู่ฝรั่งเศสผมก็ มันค่อนข้างห่างเยอะคู่นั้นผมอาจจะให้ เจ็ดสิบ สามสิบ ก็ได้นะครับฝรั่งเศสโมร็อกโกแต่แน่นอนเมื่อวานผมประกาศไปแล้วว่าผมจะเชียร์โครเอเชียกับโมร็อกโกให้เข้าชิงกันอันนี้อันนี้ส่วนตัว <laughs> ไม่เกี่ยวกับทัศนะฟุตบอลอันนี้ส่วนตัวนะครับฝากไว้ท่านๆแต่เพียงเท่านั้นสำหรับคู่แรกรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์อาร์เจนตินากับโครเอเชียพรุ่งนี้รอลุ้นกันนะครับ ส่วนทิ้งท้ายไปพูดถึงลิเวอร์พูลเล็กน้อยแล้วกันนะครับเมื่อคืนนี้อุ่นเครื่องกับโอลิมปิกลียงนะครับก็เจอเด็กเก่าของอาร์เซนอลนะครับอเล็กซองลากาเซต ยิงไปสองลูกนะครับลิเวอร์พูลนำก่อนจากฟาบิโอคาวันโยนะครับแต่ก็โดน ลียงตีเสมอครึ่งแรก หนึ่งหนึ่ง นะครับครึ่งหลังมาลียงมาได้สองประตูนะครับก็เป็นมีใครไม่รู้อีกคนหนึ่งแล้วก็ลากาเซตยิงช่วงท้ายอีกลูกหนึ่งก็แพ้ไป หนึ่งสาม นะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกนะครับดูรายชื่อมีซาร่าลงมี ฟีมิโน มีคาวันโยมีเตียโก้มีเอเลียสอะไรพวกนั้นแหละนะครับแล้วก็กองหลังก็เป็นมาติปโกเมสอะไรพวกนั้นแหละนะครับก็ลงเคาะสนิมไปนะครับส่วนพวกตัวฟุตบอลโลกที่เพิ่งตกรอบไปนะครับไม่ว่าจะเป็นฟันไดจากฮอลแลนด์นะครับเฮนโดเทรนต์จากอังกฤษ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าอุรุกวัยนะครับดาวิดนูนเยสไม่รู้ตามเข้าแคมป์ไปหรือยัง ก็เหลือโกนาเต้คนเดียวน่าจะน่าจะรอเล่นอีกสองนัด คือโกนาเต้เนี่ยรอเล่นอีกไม่ใช่สองนัดดิโกนาเต้รอเล่นอีกหนึ่งนัด สองนัดอ่ะถูกแล้วรอเล่นอย่างน้อยอีกสองนัดนะครับก็คือรอบรองหนึ่งนัดแล้วก็ ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้มาเพราะว่าฟุตบอลโลกมันมีชิงที่สามใช่ไหมครับชิงที่สามวันเสาร์ที่สิบเจ็ดชิงชนะเลิศวัน อาทิตย์ที่สิบแปด อ่าเพราะนั้นฝรั่งเศสของโกนาเต้ก็เหลือเล่นอย่างน้อยอีกสองนัดเพราะฉะนั้นดูแล้วโกนาเต้น่าจะกลับเข้าแคมป์หงแดงเนี่ยทีหลังเพื่อน นะที่เหลือก็ทยอยทยอยกลับเข้าไปอย่างบราซิลก็มีอาริซอนฟาบินโยนะครับก็น่าจะได้พักอีกสักระยะหนึ่งกว่าที่จะถูกเรียกเข้าแคมป์หงแดงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ตามนะรู้แต่ว่าไปเก็บตัวที่ดูไบนะครับแล้วก็จะกลับเข้ามาที่ กรุงไทยแอคซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์อะไรเนี่ยเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตอนนี้มันยังเป็นช่วงฟุตบอลโลกอยู่ก็พูดควันหลงคร่าวๆประมาณนี้นะครับส่วนหลุยส์ดีอาร์สนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่าต้องผ่าตัดแล้วก็น่าจะพักอย่างน้อยเนี่ย สามเดือน สามเดือนก็ไล่ไปตั้งแต่ช่วงนี้เลยธันวาเอ่อมกรากุมภามีนานู่นอาจจะกลับมาช่วงก่อนสงกรานต์ นะครับซึ่งไม่ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ดีอาร์สกลับมาตอนนั้นช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยลิเวอร์พูลจะยังอยู่ในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่านะครับจะทันช่วยลิเวอร์พูลใน แชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมไหมที่จะเจอกับโอลิมปิกลียงลียงเนี่ยคือคู่ต่อกรของลิเวอร์พูลในรอบ สิบหก ทีมนะครับ ของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้เนาะเออเมื่อจริงๆผมลืมไปแล้วแหละเมื่อวานแต่เมื่อวานเปิดไปเจอพอดีเนาะนั่นแหละก็เดี๋ยวรอลุ้นกันส่วนดิโก้โชต้าก็น่าจะน่าจะพร้อมนะครับก็ภาวนานะครับนี่คือปัญหาแนวรุกของลิเวอร์พูลนะแล้วก็พวกที่ไปฟุตบอลโลกเราก็ไม่รู้ว่าสภาพร่างกายกลับมาจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ที่สำคัญเลยตลาดหน้าหนาวยังมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะต้องกระโดดลงอย่างน้อยที่สุดก็ตามที่เป็นข่าวเลยครับอาราบัต มิดฟิลด์ ตัวตัดเกมของโมร็อกโกอันนี้เป็นข่าวอย่างหนักซึ่งผมมองว่าจำเป็นที่ลิเวอร์พูลจะต้องเอามาแม้ว่ามันจะ มีความเสี่ยงอ่ะเออเพราะว่านักเตะที่โดดเด่นเปรี้ยงปร้างในช่วงฟุตบอลโลกในบางครั้งซื้อมาแล้วมันก็แป๊กก็หลายคนลิเวอร์พูลก็เคยเจออย่างเอลฮัจจีดิยุบอย่างเงี้ยนะครับหรือทีมอื่นๆก็มีเคยเจอเหมือนกันเพราะนั้นก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอัปเดตความพร้อมของลิเวอร์พูลว่าเมื่อคืนมีอุ่นเครื่องแล้วก็แพ้ลียงไป หนึ่งสาม สภาพนักเตะหลักๆเลยก็ตัวหลักเลยอย่างลุยดิอาสเนี่ยก็ผ่าตัดเข่าแล้วก็พักยาวเพิ่มเติมนะครับก็ต้องมารอภาวนาว่าให้หายเจ็บเร็วกว่านั้นได้หรือเปล่าแต่คาดการณ์คือแน่ๆอย่างน้อยไม่น่าจะต่ำกว่าสามเดือนสำหรับดิอาสนะครับ ส่วนตัวอื่นก็อย่าเจ็บตามไปแล้วกันมันเหนื่อยเนาะทีมสภาพทีมผลงานก็แย่อยู่แล้วอยู่อันดับเจ็ดอันดับแปดมั้งตอนเนี้ยเออแล้วยังมันเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บไม่หยุดไม่หย่อนอีกแล้วก็ตลาด เอ่อตลาดหน้าหนาวก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ใครหรือเปล่านะครับแล้วยังมีเรื่องของการประกาศเทคโอเวอร์ประกาศขายสโมสรอีกโอ้วุ่นวายอีลุงตุงนางไปหมดเอ้ยเป็นเด็กหงใจมันต้องนิ่ง <laughs> อ่ะคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมตัวไปงานศพน้าก่อนนะครับขอบพระคุณเพื่อนๆแฟนลูกหนังทุกท่านเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับกับพ่ออุ้ม Football Life ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณพี่วัชระทางเพจด้วยสวัสดีครับ จวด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  <laughs> บ๊ายบายครับ see you.